ด่วนถึงมือกองปราบสจกอล์ฟงานเข้าลุยถอนรากอิทธิพลมืด ล้างบางอิทธิพลมืดเตรียมโอนคดีสจกอล์ฟให้กองปราบรับไม้ต่อเพื่อความโปร่งใส อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับคดีที่สจกอล์ฟหรือนายศิรดนัยพลายด้วงสมาชิกอบจังหวัดสงขลาตกเป็นผู้ต้องหาในกรณีสั่งการให้ลูกน้องรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีแนวโน้มอย่างจริงจังที่จะส่งต่อสำนวนคดีไปยังกองบังคับการปราบปรามหรือกองปราบเพื่อให้เข้ามาสืบสวนและคลี่คลาย คดีนี้อย่างละเอียด รายงานแจ้งว่าเหตุผลเบื้องหลังการพิจารณาส่งต่อสำนวนคดีให้กองปราบคือเพื่อให้การสอบสวนเป็นไปอย่างครบถ้วนไม่มีการแทรกแซงและปราศจากอิทธิพลใดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคดีนี้เนี่ยพัวพันกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ จุดมุ่งหมายสำคัญของการโอนคดีนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็นการต่อยอดการสืบสวนเพื่อสาวไปให้ถึงตัวการใหญ่และเครือข่ายที่อาจเกี่ยวข้องรวมถึงการขุดรากถอนโคนกลุ่มผู้มีอำนาจที่อาจอยู่เบื้องหลัง การตัดสินใจนี้แสดงให้เห็นถึงเจตจำนงของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการคลี่คลายคดีนี้ด้วยความตรงไปตรงมาและมอบความเป็นธรรมให้ผู้เสียหายเชื่อว่าศักยภาพของกองปราบตอซึ่งเป็นหน่วยงานฝีมือดีจะนำมาซึ่งความจริงและการลงโทษผู้กระทำผิดได้อย่างเฉียบขาด ขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าจะส่งมอบสำนวนเมื่อไหร่แต่ประเด็นนี้เนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากจากสังคมและคาดว่าในอีกไม่นานจะมีความชัดเจนค่ะ ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ มาฟังความคิดเห็นจากทุกคนในคอมเมนต์กันเถอะอาจมีอะไรที่เราคิดไม่ถึงก็ได้นะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่าเหมาะสมมากให้ ตำรวจในพื้นที่ทำอาจมีอิทธิพลแทรกแซงดีได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าให้ไปห้าวไปนักเลงส่วนกลางไปเลย พวกนี้พ้นรั้วบ้านมันไปแล้วจะรู้สึก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแค่ยี่สิบแปดนะเนี่ย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าทีนี้รู้ยังว่ามึงเป็นใคร คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดีๆครับเห็นด้วยเล่นกับกองปราบเอาให้หนักๆขนาดเป็นตำรวจอยู่ในเครื่องแบบปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย มันยังกล้า มึงรู้ไหมกองบัญชาการตำรวจตระแดนนะสมเด็จย่าทรงรักมากเหมือนลูกเลยทีเดียวทุกครั้งที่เสด็จตำรวจตระเวนชายแดนนี่แหละจะอารักขาทรงตั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นมาไม่ต้องให้บอกนะ มึงทำร้ายตำรวจตระเวนชายแดนก็เหมือนมึงทำร้ายพระองค์ท่าน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ายัดคุกให้หมดโจรชัดๆสอบเส้นทางการเงินคนในครอบครัวด้วยค่ะ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าพูดน้อยๆทำเยอะๆประชาชนเขารอดูผลงานไม่ใช่รอฟังลมปากครับเพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันผลงานมันมีให้เห็นครับระหว่างผู้มีอิทธิพลกับผู้บังคับใช้กฎหมายขนาดตำรวจถูกรถชนตายยังไม่มีปัญญาเอาคนที่เข้าคุกได้เลย แถมมีตำรวจไปช่วยเหลืออีกต่างหากนะประสาอะไรกับถูกต่อย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคดีของสจ.กอล์ฟเรื่องเกิดวันเลือกตั้ง สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกแปด ใกล้ลงตัวแล้วผิดว่าไปตามผิด อยากถามส่วนคดีของลูกพีชคนดีของพ่อเบี้ยวจะแล้วกี่โมงคุณตำรวจผู้ถือรักษากฎหมายว่ามา คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเครือข่ายใหญ่หวังว่าสอบให้ถึงที่สุดได้บิ๊กบิ๊กพวกเด็กๆไม่เอา คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเห็นด้วยให้กองปราบทำคดีนี้เลย ตำรวจในพื้นที่อย่าให้ยุ่งในคดีนี้เลยไม่น่าเชื่อถือประชาชนไทยทั้งประเทศยังไม่สิ้นสงสัยว่าอิทธิพลใหญ่เหลือเกินในพื้นที่ครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าแล้วคดีไอ้เด็กพีทละเจ้าของท้องที่อำเภอธัญบุรีเป็นอย่างไรบ้างโอนคดีไปให้กองปราบดูแลจัดการก็ดีนะครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่างานนี้ถ้าไม่ยอมเรียกศักดิ์ศรีตำรวจไทยคือก็สุดๆแล้วครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจีนตำรวจโดนกระทืบจากพวกนักการเมืองท้องถิ่นจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนครับตำรวจไทย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าขอให้ไม่ใช่คอนเทนต์นะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสมน้ำหน้าฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่ามหาดไทยโดยเสี่ยหนูเอาจริงนะหวังจะได้สอสใต้เพิ่มแต่เอาให้จริงนะ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าผู้ยิ่งใหญ่ใจพาลสันดานแท้ก่อเรื่องแย่ต่อความตามรุมเขาทำหัวโจกซ้ำร้ายมิวายเบาอวดทรงเก่าเก๊กหล่อขอมอบตัว คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสมน้ำหน้าซ่านักจบเลยชีวิต คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดีมากครับรอดูครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าดีๆเอาให้หนักๆคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเล่นลิเกหลอกประชาชนอีกแล้วตำรวจโดนถือฟรีงานนี้กูว่า คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าแม้แม้ขอให้จริงจังอย่าทำละครอีกละ คอมเมนต์ถัดมานี้กล่าวว่าไปถามตำรวจว่ามึงรู้ไหมกูเป็นใคร ตอนนี้รู้แล้วรู้จักทั้งประเทศแล้วครับไอรวยกอล์ฟ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดีครับควรทำให้ทั่วถึงอิทธิพลจากเจ้าพ่อและเรื่องสีเทาๆต่างๆในประเทศจะได้ลดลงครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าควรตรวจนักการเมืองการท้องถิ่นที่รวยผิดปกติแถวบ้านนายกเทศบาลรวยมากมีเงินซื้อดินมีกิจการร้านค้าให้เช่า คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ากร่างเกินพิกัด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าทำให้เป็นคดีตัวอย่างหน่อยครับถ้าจะให้ดีรับคดีที่ธัญบุรีด้วยครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าขอให้คดีนี้เข้ากองปราบครับ ตำรวจในท้องที่ผมไม่เชื่อถือตั้งแต่ภาคแปดลงมาเป็นการเหยียดหยามศักดิ์ศรีตำรวจและตชดเลยสอบให้หมดครับมีอะไรในกอไผ่อีกเยอะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเอาส่วนไหนคิดเป็นถึงสจหรืออำนาจทำให้คิดว่าใครทำอะไรไม่ได้คุกชิกับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้ามีเรื่องกับประชาชนธรรมดาเงียบแล้วบังเอิญกับตำรวจย้ายไปอยู่ปทุมธัญญะนะทำผิดขนาดใหญ่ไม่จับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเยี่ยมมากเลยจัดให้เต็มคราบไปเลย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าก็บอกแล้วอย่าห้าวอย่าเล่นกับระบบเก่งที่ดีได้อยู่ข้างนอกห้าวที่ดีได้อยู่ข้างนอกถ้าห้าวไม่ดีได้อยู่ข้างในฝากไว้ให้คิดในวัยรุ่นอย่าห้าวอย่าเก่งที่ไม่ควรจะทำต่อกฎหมายบ้านเมืองทุกวันนี้ระบบหนาแน่น คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าถูกต้องที่สุดแล้วครับที่เข้ากองปราบ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคดีคนธรรมดาคดีชาวบ้านถ้าเร็วแบบนี้คงดี คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าคนบ้าอะไรไม่รู้จักพ่อตัวเอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าดูกันยาวๆป่านนี้พ่อมันคงวิ่งฝุ่นตลบแล้ว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคนทั้งประเทศรอดูผลของการกระทำของพวกทีไม่กลัวกฎหมาย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคนแบบนี้มันมาเล่นการเมืองได้ยังไง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งกล่าวว่าเล่นผิดที่ซะแล้วไปแย่สำนักเขาคงจะติดคุกยาวไปแน่ๆงานนี้ไม่ได้เกิดแน่ คอมเมนต์นี้กล่าวว่าเห็นด้วยครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไม่ใช่หลานอาก็ลำบากหน่อย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ากลางแบบนี้ต้องเจอกองปราบมวยถูกคู่ละทีนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าดีครับถอนรากถอนโคนเลย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอย่าให้เรื่องเงียบนะครับ คอมเมนต์ต่อมานี้กล่าวว่าจากคดีที่ไม่น่าจะมีอะไร กลายเป็นถอนรากถอนโคนแผ่นดินสงขลาจะสงบสุขขึ้นมาอีกมากเลยครับ คือถ้าเขาทำอะไรผิดจริงๆนะสภาผู้แทนราษฎรแถวบ้านก็สะเทือนเหมือนกัน เพราะมีข่าวพัวพันก่อนมาเป็นสภาผู้แทนราษฎรถ้าขึ้นชื่อว่าเคยมีเอี่ยวก็ต้องรับกรรมที่เคยทำมา ตอนนี้เป็นคนดีมากๆแต่ความดีตอนนี้ก็ต้องแยกแยะเป็นกำลังให้ทุกคนครับ